สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างสันติเช่นเดิมนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมานะครับพูดในเรื่องนะครับเปลี่ยนจอแท้ iPhone นะครับสิบเอ็ดนะครับพอดีว่ามีงานมาพอดีเลยนะครับว่าลูกค้าหลายคนสงสัยนะครับว่านะครับทำไมนะครับเปลี่ยน หน้าจอแท้แท้แต่ทำไมยังขึ้นนะครับเตือนเรื่องจอภาพนะครับอาจจะขึ้นเป็นข้อความว่านะครับหน้าจอเนี้ยอาจจะไม่ได้ถูกนะครับเปลี่ยนโดยนะครับศูนย์ Apple นั่นเองนะครับก็ตัวนี้นะครับผมต้องบอกลูกค้าทุกคนก่อนนะครับ มันถูกล็อกนะครับจากซอฟต์แวร์นะครับนะครับต่อให้คุณลูกค้านะครับ มี iPhone นะครับสิบเอ็ด มาสองเครื่องนะครับมาสองเครื่อง อ่าแล้วลูกค้านะครับเอาจากเครื่องหนึ่งไปใส่เครื่องสองแล้วเอาจากเครื่องสองมาใส่เครื่องหนึ่งนะครับ ทั้งๆที่เป็นเครื่องแท้ทั้งคู่นะครับมันก็จะขึ้นนะครับหน้าจอว่าไม่ได้ถูกเปลี่ยนโดย Apple อยู่ดีนะครับเพราะว่ามันถูกล็อกจากตัวซอฟต์แวร์นะครับหน้าจอที่เราจะมาดูนะครับที่จะให้ลูกค้าดูนะครับอันนี้จะเป็นนะครับหน้าจอแท้แกะจากเครื่องใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็นหน้าจอที่เราระเบิดมาจากเครื่องใหม่นั่นเองนะครับที่เอามานะครับ แกะบอร์ดขายนะครับแกะจอขายนั่นเองนะครับนี่นะครับจะเป็นจอแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีตัว ตัวครอบกล้องมาให้นะครับ ตัว ไอ ซี นี้ก็จะเป็นตัว นะครับแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะสังเกตดูได้นะครับ ก็จะเป็นนะครับหน้าจอแท้แกะเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับแต่พอเวลาเราเปลี่ยนไปปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนข้อความอยู่ดีแต่ถามว่ามีผลกระทบไหมไม่มีนะครับ อ่าวันนี้นะครับ เราก็จะมีนะครับ อ่าสามตัวอุปกรณ์นะครับก็จะมีนะครับซีลกันน้ำนะครับที่ใส่นะครับไปเพื่อจะได้กันน้ำนะครับได้ปกติแต่ถามว่า กันน้ำเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ว่ากันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งลูกค้าก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าการกันน้ำเนี่ยเขาก็อาจจะกันแค่ละอองนะครับนะครับไม่ได้เอาไปแช่เลยนะครับ แต่ว่านะครับใส่ไปนะครับให้เกิดนะฮะความมาตรฐานนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับ เป็นตัว เครื่องนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นตัว copy ไฟล์จอนะครับจากจอเดิมมาใส่จอใหม่นะครับเพื่อ ได้ใช้งาน True Tone ได้ปกตินะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมีนะครับ เครื่องเครื่องมือนะครับ ก็มีเครื่องลูกค้ามาซ่อมนะครับหน้าจอแตกนะครับหน้าจอแตกนะครับ iPhone สิบเอ็ด ครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ เมื่อแกะเสร็จแล้วนะครับ เมื่อแกะเสร็จแล้วเราก็จะเห็นนะครับ ตัวด้านในเครื่องนะครับอ่านะครับ ที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นซีลกาวตัวเก่านะครับ เห็นไหมครับ จะยืดๆนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับ เราก็นะครับอ่า ทำความสะอาดนะครับ เก็บกาวเก่าให้หมดนะครับ เพื่อให้พื้นผิวของตัวงานนะครับอ่า สะอาดเหมือนเดิมนะครับ พอเวลาเราใส่ ติดกาวตัวใหม่เข้าไปนะครับ มันจะทำให้นะครับ ติดสนิทเองนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญในการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ iPhone สิบเอ็ด เลยนะครับ ก็คือนะครับ การคัดลอกนะครับ คัดลอกตัว ตัวนะครับ ไฟล์จอตัวเก่านะครับ ตัวเก่านะครับ เข้าไปในไฟล์จอตัวใหม่นี่นะครับ เพื่อนะครับ จะได้นะครับ True Tone นะครับ ได้ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเรามานะครับทำทั้งสองอย่างพร้อมกันเลยนะครับผม ก็เราจะเห็นนะครับ ตัวเครื่องก็จะบอกเลยนะครับ Data ไฟล์ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือนะครับ ชื่อไฟล์ตัวนี้ที่เราก๊อปมาก็เป็นแค่หนึ่งไฟล์นะครับ เราก็นะครับทำการกดเลยนะครับ อ่านะครับ พอกดเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวไฟล์ก็จะวิ่งนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ นะครับ จนครบนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ Copy นะครับ ไฟล์จอเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถดึงจอออกได้เลย แล้วก็ นะครับ ก็สามารถนะครับ มาประกอบได้เลยนะครับ โดยการนะครับย้ายนะครับ ชุดลำโพงและชุดกล้องนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ก็นะครับหลังเรานะครับ เก็บกาวเสร็จนะครับ จะเห็นได้นะครับ ตัวขอบนะครับ ก็จะสะอาดนะครับ จะไม่มีคราบกาวเก่าแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ข้อดีนะครับของการนะครับ เก็บกาวเก่าให้หมดและสะอาดนะครับ เวลาเราติดกาวใหม่เข้าไปนะครับ มันจะแน่นสนิทนะครับ ก็นะครับก่อนติดกาวนะครับ เราก็นะครับจะทำการ test หน้าจอนะครับ ว่า touch screen ได้ทุกจุดไหมนะครับอ่านะครับ ตัวหน้าจอนะครับมีสีอ่าพิกเซลที่เสียไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ อ่าพอเราลอกฟิล์มออกนะครับ ก็จะไม่มีพิกเซลที่เสียแล้วนะครับ ภาพก็จะคมชัดนะครับ ใสเหมือนเดิมนะครับอ่า True Tone นะครับ True Tone พอกดขึ้นมานะครับ ก็จะใช้ได้ปกตินะครับ มีโหมดมืดนะครับนะครับ มี True Tone มี Night Night Shift ปกตินะครับ ก็นะครับ เรา test เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็สามารถนะครับติดกาวนะครับและประกอบกลับได้เลยนะครับ อ่านะครับ ก็อย่างที่ต้นคลิปผมพูดไว้นะครับ อ่าขณะเราเปลี่ยนจอแท้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นนะครับ ข้อความนะครับ แจ้งเตือนนะครับ นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้านะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็อ่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผลกระทบต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่าอ่าตัวนี้นะครับ ถูกนะครับ Apple นะครับ ล็อก ล็อกมานั่นเองนะครับ ล็อกค่าจากตัวซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ อ่าแต่ถามว่านะครับ ใช้งานได้ปกติไหม ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สีจอนะครับ สดเหมือนเดิมนะครับ ติดซีลนะครับ กันน้ำเหมือนเดิมนะครับ งานนะครับ งานประกอบนะครับ ก็นะครับ เนียนสนิทเหมือนเดิมนะครับ ทุกจุดนะครับ ครับ ไม่มีจุดไหนเลยนะครับ ที่ เป็นรอยนะครับ ก็สามารถนะครับ กันน้ำนะครับ ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับนะครับ ลูกค้านะครับ ท่านใดนะครับ ที่มีปัญหานะครับ เรื่อง iPhone iPad นะครับ ก็นะครับ สามารถสอบถามผมได้นะครับ ผมช่างสันตินะครับ ยินดีรับใช้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เก้า นะครับ วันนี้นะครับ ไปก่อน สวัสดีครับ เรียบร้อย ต้น